ที่วัดนี่เป็นครั้งที่สองครับแต่ว่าได้เริ่มศึกษาพุทธวจนะมาสักพักหนึ่งครับก็ ตอนแรกเกือบจะหมดในความศรัทธาในศาสนาไปแล้วแต่ว่าพอได้ฟังที่พระอาจารย์นำคำตถาคตมาเทศก็ เริ่มตรวจสอบแล้วก็พิจารณาตามที่พระอาจารย์บอกในเรื่องของการตรวจเรื่องของขันธ์ห้ากับอานาปานสติอะไรเงี้ยครับ มีข้อสงสัยอยู่สองข้อครับผมในส่วนที่หนึ่งคือเรื่องของที่พระอาจารย์บอกว่าการเป็นฆราวาสก็สามารถที่จะบรรลุใน ธรรมของโสดาปัตติผลได้โสดาบัน ใช่ไหมครับ สังโยชน์ข้อแรกที่พูดถึงเรื่องของการละสักกายทิฏฐิคือความเป็นตัวตนใช่ไหมครับคือถ้าเกิดเราลงความเห็นแล้วว่า นี่ไม่ใช่ของเรานี่ไม่ใช่ตัวเราขันธ์ห้านี่ไม่เที่ยงแต่ว่าพอเป็นฆราวาสใช่ไหมครับตื่นมาก็ต้องไปทำงานแต่งตัว ทำผมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับอย่างเงี้ยถือว่าเราจะมีแนวทางในการที่จะฝึกในการละละในสักกายทิฏฐิอย่างตรงนี้ยังไงบ้างครับในในในเชิงของฆราวาสนะครับ
เราดูสิที่พระเจ้าตรัสไว้อะนะ มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะ เป็นผู้มีใจปราศจากตระหนี่ความตระหนี่อันเป็นมลทิน นะมีจาคะอันปล่อยแล้วมีฝ่ามือชุ่มนะ เป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่คลองเรือน พระเจ้าตรัสอยู่แล้วอยู่คลองเรือนเนี่ย คนมีคุณธรรมสี่อย่างเนี่ยคือโสดาบัน นะ ตัวสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส นั่นก็เป็นนัยยะหนึ่ง นัยยะอื่นที่มัน มันเข้าใจง่ายกว่านั้นมันก็มีต้องเยอะอ่ะ
คืออยู่ที่เราจะจับใช่ไหมครับว่าจะเอาในอย่าง
เออโยมก็ไปดูมันมีต้องห้าสิบกว่านัยยะน่ะ
ครับ
โยมไปจับนัยยะนั้น โสดาบันมันมีสามกลุ่มนะ เอกพีชี กลับมาสู่ภพมนุษย์คราวเดียว โกลังโกละกลับมาสู่สกุลสองถึงสามคราว สักตกตุปรามังเนี่ย นะเทวดาบ้างมนุษย์บ้างเทเวจามนุษย์เสจา ไม่เกินเจ็ดคราวนะ ภายในเจ็ดคราวไม่ไม่มีภพที่แปดสำหรับโสดาบัน อืม นั้นความเข้มข้นของโสดาบันไม่เท่ากัน แค่มีใจปราศจากความตระหนี่มั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โสดาบัน อ้าวทำไมไม่หยิบตรงนี้อ่ะ ก็แต่แค่โสดาบันก็ ก็ตกกระแสแล้วอ่ะเป็นผู้เที่ยงแท้ต่อนิพพานแล้วอ่ะ ใช่ไหม นี่สักกายทิฏฐิก็ต้องพูดให้ให้เยอะให้ลึกขึ้นไปอ่ะ นะ ศีลห้าสามข้อแรกสัมมาวาจาสี่ข้อ มั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โสดาบัน นะ มั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เห็นอริยสัจ เห็นการเกิดการดับ โสดาบัน เห็นญาณวัตถุเจ็ดสิบเจ็ดคือเห็นเกิดดับ นะเห็นขันธ์ห้าเกิดดับในปัจจุบัน นะ เรียกว่าธรรมญาณ เอาความรู้ตรงนี้ไปใช้ในอดีต นะว่าขันธ์ห้าที่ล่วงไปแล้วก็มีการเกิดการดับ เอาความรู้ตรงนี้ ไปใช้ในอนาคต ขันธ์ห้าที่ยังมาไม่ถึงก็มีการเกิดการดับแน่นอน โยมคิดว่าคนในอนาคตสุขแล้วจะสุขแช่ทั้งวันไม่มีดับไหม รู้ได้ไง ประเมินจากตัวเราได้ใช่ไหม มันตรงเนี้ยมันรู้ได้เลยถ้าเรารู้จักดูตัวเรา นะ คนที่จะเกิดมาข้างหน้ามันจะมีอายตนะไหม เราบอกมันต้องมีนะหรือลูกหลานเรามันจะไม่มีหรือคนในอดีตมันมีไหม มัน ก็ต้องมีอายตนะ มันก็ต้องมีสุขทุกข์เหมือนเราหรือมีความอยากเหมือนเรา นะ อันเนี้ย ญาณคือความรู้ที่น้อมเอาไปใช้ได้ นะ ขันธ์ห้าที่ยังมาไม่ถึงขันธ์ห้าที่ล่วงไปแล้ว ญาณคือความรู้ที่น้อมเอาไปใช้ใน อดีตอนาคตเนี่ยพุทธเจ้าเรียกอันวยญาณ นะ ญาณในปัจจุบันเนี่ยธรรมญาณ ญาณทั้งสองเนี่ยมีพร้อมในผู้ใดเนี่ย ผู้นั้นเป็นโสดาบัน นะ และรู้ว่าความรู้ทั้งหมดเนี่ยก็มีความเสื่อมไปสิ้นไปเป็นธรรมดาไม่เที่ยง มีนัยยะของโสดาบันเต็มเลย แต่ทุกอันมีความลึกซึ้งในตรงนั้น มันจะมีพวกสองพวกกับพวกบอกง่ายกับพวกยาก นะ พวก อ่านแบบนึงก็บอกโอ้ยากอ่านไม่รู้เรื่อง อีกพวกหนึ่งก็มีพื้นฐานที่ว่าง่ายไปมั้ง คิดว่ามั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จะง่าย พอคิดเอาเองคิดว่าทำบุญใส่บาตรเนี่ยมั่นคงแล้วฉันประกาศว่าฉันศรัทธาพระเจ้าเนี่ยคือมั่นคง ไม่ใช่เลย ลักษณะแห่งศรัทธาของผู้มีศรัทธาจริงเนี่ยพระเจ้าตรัสไว้ตั้งสิบเอ็ดประการ และผู้มีความมั่นคงจริงเนี่ยจะต้องยังไง นะ วัตโกตุลมงคลยังทำอยู่ไหมยังเชื่ออยู่ไหม ใช่ไหม อ่ามงคลตามแบบสมณพราหมณ์เราอื่น เชื่อกรรมหรือเชื่อมงคล อย่างเนี้ย นะ เชื่อมงคลไม่เชื่อกรรมนี่อุบาสกจันทาน ใช่ไหม อ่าคุณไม่ได้มีศรัทธาในคำสอนของตถาคตนะ คุณกำลังศรัทธาสมณพราหมณ์เราอื่น แต่ทะเบียนบ้านคุณบอกเป็นพุทธ คุณต้องเปลี่ยน ทะเบียนบ้านแล้วนะ อ่าเปลี่ยนข้อมูลการนับถือในทะเบียนบ้านนะนะ เพราะคุณไม่มีคุณสมบัติของความศรัทธาตามที่พระเจ้าบัญญัติ ใช่ไหมอืม นั้นตรงเนี้ยเราไปใช้ได้หมดนะ นี่สักยทิฏฐิเนี่ยก็ ในความเป็นสักกายะ ความถือว่าตัวเราของเรา มันจางคลายไปไหมล่ะ มันเชื่อมั่นได้ยังวะมันเป็นของไม่เที่ยง ทั้งห้าขันธ์เนี่ย เห็นไหมเวทนาเกิดระดับสัญญาเกิดระดับสังขารเกิดระดับเชื่อมั่นไหม อ่ารูปเกิดระดับแน่ แต่นี่คือเปลี่ยนความเห็นนะ แต่มันไม่ใช่ว่าละได้ อืม แต่ความเห็นมันถูกต้องแค่ทิฏฐิเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยทิฏฐิเฉยๆอืม จะวางได้ก็ต้องขยับขึ้นไปอีก นั้นเราจะแต่งเนื้อแต่งตัวอะไรก็แต่งไปสินะ จะใส่ครีมทาผมโกนหนวด นะ เครื่องประดับประดาก็ศีลห้าบริบูรณ์ไหมล่ะ ก็พระเจ้าโสดาบันก็ศีลห้า ตัวอุโบสถแปดประการไม่ได้มาเป็นตัววัด นะ เกณฑ์ของโสดาบันนะ ก็ศีลห้าแค่นั้นนะ อ่า เนี่ยใครทำได้มากกว่านั้นก็แล้วแต่อืมก็ดี แต่โสดาบันเอาแค่นี้ ศีลห้าบริบูรณ์มั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่หวั่นไหว นะ ยังมี สมณะพราหมณ์เทพมารพรหมเหมือนอื่นเนี่ย ยังสนใจเขาอยู่ไหมล่ะ ใช่ไหมอ่า ถูก เขาดึงศรัทธาออกไปได้หรือเปล่าอย่างเงี้ย ถ้ายังโดนดึงไปได้เนี่ยก็ ไม่ใช่ ถ้ายังหวั่นไหวเดินผ่านแล้วเสียวไม่ไหวเนี่ย นะอ่า หวั่นไหวอะนะ เนี่ยพอยังคิดว่า กรรมเกิดจากผู้อื่นบันดาล เอ๊ะไม่ไหวมันเดี๋ยวมันเล่นเราอะไรอย่างนี้นะ นั่นคือไม่เชื่อ ว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรมกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอย่างเนี้ย อืม